เผยอาการน่าเป็นห่วง ไม่ว่าจะทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูไปหมดสำหรับนางเอกสาวชื่อดัง เต้ย จรินทร์พรจุนเกียรติ ที่ตอนนี้ถูกพูดถึงอย่าง มากจากละครมาตานดาและไม่ว่าเธอเคลื่อนไหวโพสต์อินสตาแกรมภาพไหนก็เป็นที่น่าสนใจอย่างมาก ล่าสุดวันนี้ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสิบหก เธอโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเต้ย จรินทร์พรเผยภาพตัวเองขณะไปวิ่งแต่กลับต้องไปจบที่โรงพยาบาลโดยบอกว่า วันนี้ไม่ได้วิ่งหนีหมาและไม่ได้วิ่งหนีหมูแต่ยังไม่ทันเริ่มวิ่งเลยหยุดตรงที่ยืดเส้นแล้วไปจบที่โรงพยาบาลคณะวีฮือสิบโลที่ตั้งใจไว้ท่านค่ะขอเวลากู้เส้นแป๊บเดียวค่ะ คงความน่ารักแบบเสมอต้นเสมอปลายเลยทีเดียวสำหรับเต้ย จรินทร์พรสาวน้อยหน้าใสที่โด่งดังมาจากการเป็นเน็ตไอดอลยุคแรกๆจนกลายมาเป็นนางเอกมากความสามารถในทุกๆวันนี้ถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนบอกได้เลยว่าเธอคนนี้ก็ยังคงความน่ารักและคอวามอสอดใสเมื่ออนอกับบวันแรกอที่เทอาเป็นที่รู้จักกอในคอระงอนี้เราก็เลยจะพาเพื่ออนอนอมาทำคอวามรู้จักกอ กับ ประวัติเต้ย จรินทร์พรสาวว่าหน้าใสคอนอนี้ ให้มากอขึ้นนอซักนาอายอบอากอได้เลยยอว่า ทั้งอการะแสดังออากรวมไปถึงอการเรียนของเธอเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยจริงๆประวัติเต้ย จรินทร์พร เต้ยมีชื่อจริงว่าจรินทร์พร จุนเกียรติ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร ราศีมังกร ไอ จี เต้ย จรินทร์พร ประวัติการศึกษาเต้ย จรินทร์พร ชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสอง โรงเรียนอนุบาลจิดาภา ชั้นอนุบาล สาม โรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ ชั้นประถมศึกษาโรงเรียนพระฤทัยคอนแวนต์ ชั้นมัธยมศึกษาโรงเรียนบดินทร์เสดินเรดา สิงห์สิงหสนี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเอกการแสดงและกำกับการแสดง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทคณะสังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล สาขา Environmental Social Sciences เน็ตไอดอลรุ่นบุกเบิกที่ยังคงความเป็นไอดอลอยู่ เน็ตไอดอลรุ่นแรกเป็นที่รู้จักและโด่งดังมากๆในโลกออนไลน์ถ้าย้ออนอไปชวงอกระแส เอช ไอ ห้า Fever เรียกว่าไม่มีใครสามารถโด่งดังได้เทียบเท่ากับเต้ยอย่างแน่นอนความน่ารักสดใสและเป็นธรรมชาติตั้งแต่สมัยเรียนที่โรงเรียนบินบินเดชา สิงห์สิงหสนีส่งผลให้เต้ยได้ถ่ายแบบและเล่นมิวสิกวิดีโอก่อนที่ในปี สองพันเจ็ด เต้ยจะเข้าประกวดยูเทไทเฟรชีไอดอลและคว้าตำแหน่งชนะเลิศมาครองได้สำเร็จและนอกจากนั้นเธอยังถูกโหวต ให้เป็นที่สุดของเน็ตไอดอลจากโพลของสนุก ดอทคอม อีกต่างหากหลังจากนั้นเต้ยก็มีผลงานในวัด งอการบันเทิงมากมายจนกลายเป็นนางเอกแถวหน้าของประเทศไทยในทุกวันนี้